ข่าวดีเฮทั่วไทยเงิน หนึ่งหมื่น เข้าแล้วโอนต่อเนื่องอีกสามวันบัตรคนจนรอกดเงินได้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารเงินดิจิทัลกันต่อนะครับวันนี้ก็ มีข่าวสารเงินเยียวยามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเฮกันตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้กันเลยนะครับเพราะว่าคนที่มีบัตรคนจนนะครับที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์และผู้พิการทั่วประเทศนะครับก็ได้รับเงินสดกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกันทั่วหน้านะครับต้องบอกว่ายินดีกับทุกท่านที่ได้รับเงินในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเงินที่ได้รับมาก็ มากเลยทีเดียวนะครับบางคนนี่อยู่ได้นานเลยทีเดียวนะครับรวมแล้วก็รับกันทั่วหน้านะครับแต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะรัฐบาลจะโอนเงินให้คนที่มีบัตรคนจนอีกต่อเนื่องนะครับอีกสามวันรวดใครที่มีบัตรคนจนนะครับก็เช็คได้เลยนะครับว่าเงินจะได้รับกันตอนไหนจะเข้าตอนไหนกันบ้างแล้วก็แจ้งนะครับบัตรคนจนท่านใดนะครับที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็รีบไปทำให้เรียบร้อยซึ่งหากทำพร้อมเพย์นะครับก็จะสามารถใช้ได้ทันทีและหากใครทำไม่ทันเงินยังไม่เข้านะครับก็ยังมีเวลาให้แก้ไขนะครับได้จนถึงวันที่สามธันวาคมสองห้าเจ็ดนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่ารัฐบาลนะครับจะโอนเงินให้ช่วงไหนกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ข่าวดีเฮทั่วไทยเงิน หนึ่งหมื่น เข้าแล้วยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ มาเกาะติดสถานการณ์เงินดิจิทัลนะครับจ่ายวันแรกนะครับถึงเวลาสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางนะครับเปลี่ยนเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีสองห้าเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ที่มีพร้อมเพย์ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งนะครับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าเจ็ด คนพิการและผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายนะครับเป็นเลขศูนย์จำนวนกว่า สามจุดสองแปด ล้านรายนะครับโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจากนโยบายรัฐบาลจ่ายจริงไม่เลื่อนนะครับบางรายบอกว่าเงินเข้าตอนตีหนึ่งนะครับเข้าดึกๆหลับไม่รู้ตัวบางรายตื่นเช้ามาเช็คเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเปย์ก็รู้สึกดีใจมากมีรอยยิ้มเป็นสุขมากจะเอาเงินไปใช้จ่ายบรรเทานะครับค่าครองชีพที่สูงในขณะนี้ พร้อมนะครับล่าสุดกระทรวงการคลังย้ำนะครับว่าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็มีมติเห็นชอบกระตุ้นเศรษฐกิจปีสองห้าเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการโดยภาครัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนจำนวนประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะครับแบ่งเป็น หนึ่ง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านรายแล้วก็ คนพิการประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ล้านรายนะครับ โดยกระทรวงการคลังและกรมบัญชีกลางจะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางเตรียมความพร้อมนะครับที่จะจ่ายเงิน ซึ่งก็จะแบ่งจ่ายแต่ละวันไปนะครับ แต่ละวันก็จะมีจำนวนการโอนเงินไม่เท่ากันดังต่อไปนี้นะครับเริ่มที่วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าเจ็ด นะครับ ก็เริ่มโอนกันแล้วนะครับ คนพิการแล้วก็ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่มีบัตรประจำตัวประชาชน หลักสุดท้ายนะครับ ที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ วันนี้ก็จะโอนประมาณ สามจุดสองแปด ล้านคนนะครับ ซึ่งหลังจากโอนวันนี้แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าเจ็ด ก็โอนอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งถึงสาม นะครับ วันพฤหัสนี้นะครับ ก็จะแบ่งจ่ายโอนให้ประมาณ สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านคนนะครับ อันนี้ก็เตรียมรับเงินได้เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ โอนต่อเนื่องอีกหนึ่งวันนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าเจ็ด นะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายนะครับ ที่ลงด้วยหมายเลข สี่ถึงเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมีการโอนจำนวนกว่า สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านคนนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ซึ่งนะครับพอถึงวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะครับ รัฐบาลก็จะหยุดโอนนะครับ สองวันนะครับ เพราะว่ารัฐบาลให้เหตุผลนะครับว่า สอง วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับ ดังนั้นรัฐบาลนะครับก็จะมาเลื่อนจ่ายนะครับเป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองห้าเจ็ด นะครับ ผู้ที่มีบัตรคนจนที่มีบัตรประชาชนนะครับ เลขสุดท้ายลงท้ายด้วยเลข แปด และ เก้า นะครับจำนวนกว่า สองจุดสองหก ล้านคนนะครับซึ่งวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่รัฐบาลโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนคนที่มีบัตรคนจนนะครับ ซึ่งก็จะเสร็จสิ้นนะครับสำหรับโครงการในเฟสแรกนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ไม่มีโอนต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะโอนแค่ สี่ วันเท่านั้น ซึ่งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเฟสสองนะครับ คนที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ รัฐบาลก็แย้มมาแล้วนะครับว่าจะเริ่มลงทะเบียนในเดือนตุลาคม แต่วันก็ต้องรอประกาศอีกครั้งนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าท่านมีสิทธิ์รับเงินหรือไม่ก็มีวิธีการตรวจสอบ สาม วิธีดังนี้นะครับสำหรับช่องทางหลักที่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้พิการนะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปก็จะมีอยู่ สาม วิธีดังต่อไปนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือเช็คผ่านเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ วิธีที่สองก็คือเช็คผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนะครับ แล้วก็วิธีที่สามก็คือโทรสอบถามนะครับ เบอร์บัตรคนจนแล้วก็เบอร์ของผู้พิการสำหรับเว็บไซต์ที่รัฐบาลเปิดให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบก็มี สาม แห่งได้แก่นะครับ หนึ่งนะครับ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองห้าหกเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่ สอง ก็คือเว็บไซต์ จี โอ วี เวลแฟร์ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่ สาม ก็คือเว็บไซต์ จี โอ วี เวลแฟร์ ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับเว็บไซต์ที่ สาม นี้นะครับก็จะเช็คได้เฉพาะผู้ที่มีบัตรคนพิการเท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบในเว็บไซต์นะครับเมื่อเราเข้าไปหน้าเว็บแล้วนะครับก็เพียงกรอกแค่หมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์โอนเงินวันไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็เช็คผ่านแอปพลิเคชันของรัฐบาลคือแอปรัฐจ่ายนะครับซึ่งวิธีการเช็คผ่านแอปรัฐจ่ายนี้นะครับไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแต่ว่าใครโหลดมาแล้วนะครับระบบแจ้งว่าให้ใส่รหัสท่านก็ไปตั้งรหัสผ่านโทรศัพท์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเข้าแอปใหม่หลังจากที่เข้าแอปมาได้แล้วนะครับให้เราดูตรงช่องแรกที่เขียนว่าตรวจสอบก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับก็จะทราบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่แต่ว่าช่วงนี้นะครับคนอาจจะใช้เยอะนะครับอาจจะเข้ายากหน่อยนะครับ และส่วนวิธีที่สามนะครับหากท่านใดไม่สะดวกในการเข้าเว็บไซต์หรือโหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งในโทรศัพท์ก็สามารถทำได้นะครับโทรไปสอบถามกับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็จะมีของบัตรคนจนและของผู้พิการนะครับ โดยสำหรับผู้พิการนะครับก็โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์นะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์สองนะครับสามห้าสี่ สามสามแปดแปดต่อเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดศูนย์สองนะครับ ส่วนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับก็โทรไปที่กรมบัญชีกลางเบอร์โทรก็ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็โทรไปได้ที่เบอร์นะครับศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า กดหนึ่งและกดห้าอันนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการส่วนใครนะครับอยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับก็โทรไปได้ที่เบอร์นะครับศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้าเช่นเดียวกันในวันและเวลาราชการนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่จะได้รับเงินในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาต่างๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ